สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลติ๊กนะคะ แล้วก็
เซลเฟิร์นค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขาสี่เต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการ วันนี้มีการส่งมอบรถกันอีกแล้วนะคะ เป็นคันนี้เลย nissanalmera นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกลูกค้ากันนะจ๊ะว่าทำไมถึงเลือกออกรถที่เต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรของเรา สวัสดีค่ะคุณกิ๊กคุณกิ๊กรู้จักเต็นท์ปากน้ำเกรียงไกรของเราได้ไงจ๊ะ
จาก TikTok
แล้วคุณกิ๊กมาเจอใคร
มาเจอน้องเฟิร์น
บอกความประทับใจน้องเฟิร์นหน่อย
น้องเฟิร์นดูแลดีค่ะ ติดต่อดีมาก
ติดได้ข่าวว่าเคยไปที่อื่นมาด้วยถูกต้องไหม
อ่าใช่
แล้วเป็นยังไงที่อื่น
ก็ไม่ผ่าน
ใช้เงินออกรถไหม
ไม่มีเลย
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจริงไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเพื่อนๆพี่น้องอยากออกรถคุณกิ๊กแนะนำมาที่ไหน
แนะนำปากน้ำเกรียงไกร
มาหาใครจ๊ะ
น้องเฟิร์นได้เลยค่ะ
น้องวันนี้ขอบคุณคุณกิ๊กมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาออกรถที่เต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรของเรานะจ๊ะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาสิ่งดีๆเฮงๆรวยๆที่สำคัญเลยเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ปากน้ำเกรียงไกรค่ะ ติดต่อเซลล์
เซลเฟิร์นค่ะ
วันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ